สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRN TV คนอ่านข่าววันนี้จะมานำเสนอเรื่อง16คำทำนายพระพุทธเจ้ากว่า2,500ปีที่เกิดขึ้นจริงเราเคยได้ยินการทำนายมามากมายเกี่ยวกับวันสิ้นโลกและวันโลกแตกมีเหตุการณ์ร้ายต่างๆเกิดขึ้นทั่วโลกไม่เว้นแต่ละวันถึงแม้ว่าหลายๆครั้งวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์ สามารถนำมาใช้คาดการล่วงหน้าและรับมือได้ทันแต่ก็ไม่น้อยที่ความก้าวหน้าของเทคโนโลยียังไปไม่ถึงเช่นเดียวกันวันนี้ t r n ท v คนอ่านข่าวขอนำข้อมูลที่ทางกลุ่มประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมนำเรื่องพุทธธรรมนายที่ปรากฏอยู่ในอัฐกถาพระไตรปิฎกมหาสุบินนิมิตชาดก เป็นเรื่องเล่าถึงสมัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงทำนายพระสุบินหรือความฝันไว้เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะแล้วเพื่อนๆจะบอกเลยว่าน่าอัศจรรย์มากและต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ16คำทำนายพระพุทธเจ้ากว่า2,500ปีที่เกิดขึ้นจริง พุทธธรรมนายในที่นี้จะกล่าวถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงทำนายพระสุบินหรือความฝันของพระเจ้าประสเนธิโกศลจจำนวน16ข้อซึ่งพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นในยุคสมัยที่าศาสนาได้เสื่อมลงซึ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันเนื้อความดังกล่าวปรากฏในอัฐกถาพระไตรปิฎกมหาสุบินชาดก เอกนิบาตชาดกขุทักกนิกายวันหนึ่งพระเจ้าประสันิโกศลผู้คลองกรุงสาวัตถีได้เสด็จเข้าสู่นิทารมในราตีการคลั้นล่วงปัดชิมยามใกล้ลุง่งได้ทอดพระเนตรเห็นพระสุบินนิมิตอันใหญ่หลวงถึง16ประการอันเป็นพระสุบินที่แปลกปรลาดจึงทรงตกพระทัยตื่นบรรทมและคลั้นรุ่งเช้า ก็ได้ให้พวกพราหมณ์ปุโรหิตประจำราชสำนักทํานายพวกพราหมณ์ปุโรหิตก็พากันทํานายว่าเป็นพระสุบินที่ร้ายและว่าพระองค์จะต้องประสบภัยอันตรายสามประการไม่เสียราชสัพย์ก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหรือไม่ก็ต้องสวรรคตอย่างใดอย่างหนึ่งและแนะให้พระองค์ทําพิธีบูชายันสัตว์เพื่อสะเดาะเคราะห เมื่อพระนางมัลลิกาพระมเหสีทราบเรื่องเข้าจึงทูลให้ไปขอคำแนะนำจากพระพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าเหตุร้ายนั้นจะมีแน่นอนเพียงแต่ไม่ใช่เกิดแก่พระเจ้าประเสธิที่โกศลหรือแว่นแคว้นของพระองค์แต่เหตุร้ายเหล่านี้จะเกิดแก่สัตว์โลกทั่วไปและแก่พระศาสนาของพระพุทธองค์ในภายภาคหน้า เมื่อล่วงเลยพุทธกาลไปแล้ว2,500ปีเมื่อศาสนาเสื่อมลงเมื่อศาสนาเสื่อมลงกล่าวกันว่าอายุพระพุทธศาสนาของพระสมณะโคดมยืนยาวเพียง5,000ปีหลังจากนั้นต้องรอยุคข,ของพระศรีอริยะเมตรยพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปสเสด็จมาโปรดสัตว์ ความฝันของพระเจ้าประเสนธิโกศลและคำทำนายของพระพุทธเจ้าทั้ง16ประการประกอบไปด้วย 1. ทรงฝันว่ามีโคตัวผู้สีเหมือนดอกอัญชันสี่ตัวต่างคิดจะชนกันก็พากันวิ่งมาสู่ท้องพระลานหลวงจากสี่ทิศฝูงชนต่างรอดูโคทั้งสี่ก็ส่งเสียงคำรามลัน่นแต่แล้วต่างก็ถอยออกไปไม่ชนกัน พระพุทธเจ้าได้ทำนายไว้ว่าในอนาคตในชั่วศาสนาของพระองค์เมื่อโลกหมุนไปถึงจุดที่เสื่อมลงมนุษย์ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมฝนฟ้าจากแรงทุกพิกาภัยจะเกิดขึ้นคล้ายเมฆตั้งเขาจะมีฝนมีเสียงคำรามกระหึมแต่แล้วก็ไม่ตกกลับเลยหายไปเหมือนโขตั้งท่าจะชนกันแต่ไม่ชนกันฉะนั้น 2. ทรงฝันว่าต้นไม้เล็กๆและกอไผ่ที่โตเพียงคืบบ้างศอกบ้างก็ออกดอกออกผลแล้วพระพุทธองค์ทรงทำนายว่าต่อไปเมื่อโลกเสื่อมมนุษย์แม้จะมีอายุยาวมีวัยยังไม่สมบูรณ์ก็จะมีราคะก้าและสมสู่กันตั้งแต่อายุน้อยและจะมีลูกตั้งแต่เด็กๆเ,เหมือนต้นไม้เล็กๆแต่ก็มีผลแล้ว 3. ทรงฝันว่าทรงเห็นแม่โคตัวใหญ่ๆพากันดื่มนมของฝูงลูกโคที่เพิ่งเกิดพระพุทธองค์ทรงทำนายว่าต่อไปในอนาคตการเคารพนบนอบ,บผู้ใหญ่เช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะเสื่อมถอยคนเท่าคนแก่พ่อแม่เมื่อหมดที่พึ่งหาเลี้ยงตนไม่ได้ก็ต้องง้อต้องประจบเด็กๆ ดังที่แม่โคที่ต้องกินนมของลูกโคฉะนั้นในยุคสมัยนั้นพ่อแม่ก็ต้องเอาอกเอาใจลูกยิ่งนักต้องประจบประแจงปะลาะลูกอยู่เสมอถ้าพูดต่อลูกดีๆลูกก็จะแบ่งปันเงินทองให้ได้ใช้บ้างถ้าพ่อแม่พูดไม่ดีก็จะไม่ได้รับส่วนแบ่งอะไรจากลูกเหตุการณ์นี้จะเกิดในภายภาคหน้าโนน 4. ทรงฝันว่าผู้คนไม่ใช้วัวตัวใหญ่ที่สมบูรณ์แข็งแรงเทียมแอกลากเกวียนกลับไปใช้วัวรุ่นที่ยังป่าจากกำลังมาลากเมื่อมันลากเกวียนให้แล่นไม่ได้มันก็สลัดแอกนั้นเสียพระพุทธองค์ทรงทำนายว่าในภายหน้า เมื่อผู้มีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรมแทนที่จะยกย่องและมอบหมายหน้าที่ให้กับผู้มีสติปัญญาความรู้กลับไปมอบยศศักดิ์ให้กับคนหนุ่มที่อ่อนหัดด้ประสบการณ์ทำให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ดีกิจการต่างๆก็ไม่สำเร็จก็เหมือนใช้โครื่นมาเทียมแอกเกวียนก็แลเลนไม่ได้ชั้นใดก็ชันนั้นข้อที่ห้า ทรงฝันว่าเห็นม้าตัวหนึ่งมีปากสองข้างฝูงชนก็เอาหญ้าไปป้อนที่ปากทั้งสองข้างมันก็กินทั้งสองข้างพระพุทธองค์ทรงทำนายว่าในอนาคตเมื่อผู้บริหารหรือผู้มีอำนาจไม่ดำรงอยู่ในธรรมตั้งคนพาลหรือคนไม่มีศีลไว้ในตำแหน่งอันมีผลต่อผู้อื่นคนเหล่านั้น ก็จะไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษแต่จะตัดสินคดีต,ต่างๆตามใจชอบโดยเอาสินบนจากทั้งสองฝ่ายเป็นประมาณดังม้าที่กินหญ้าทั้งสองปาก 6. ทรงฝันว่าฝูงชนเอาถาดทองราคาแพงไปให้หมาจิ้งจอกแก่ตัวหนึ่งพร้อมเชื้อเชิญให้หมาจิ้งจอกตัวนั้นถ่ายปัสวะใส่ถาดทองนั้นพระพุทธองค์ทรงทำนายว่า ต่อไปคนดีมีสะกูลทั้งหลายจะสิ้นอำนาจวาสนาคนตระกูลต่ำหรือคนพานจะได้เป็นใหญ่เป็นโตและคนมีตระกูลก็จะต้องยกลูกสาวให้แก่ผู้ไร้ตระกูลเหล่านั้นเหมือนเอาถาดทองไปให้หมาปัสสวะรถเจ็ ทรงฝันว่ามีชายคนหนึ่งนั่งฟันเชือกแล้วหย่อนไปในที่ใกล้เท้าแม่หมาจิ้งจอกโซตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ตังที่บุรุษนั้นนั่งอยู่แล้วก็กัดกินเชือกนั้นโดยที่เขาไม่รู้ตัวพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าในการข้างหน้าผู้หญิงจะเลาะและโลเลลุ่มหลงในสุรา เอาแต่แต่งตัวเที่ยวเตรประพฤติทุศีลแล้วก็จะเอาทรัพย์ที่สามีหามาได้ด้วยความลำบากไปใช้หรือให้ชายชู้เหมือนนางหมาโซที่นอนใต้ตังคอยกัดกินเชือกที่เขาฟันแล้วหย่อนลงไว้ใกล้เท้า 8. ทรงฝันว่ามีตุ่มน้ำเต็มเปี่ยมตุ่มหนึ่งวางอยู่ตรงประตูวงังแวดล้อมด้วยตุ่มว่างๆเป็นอันมากแต่คน ก็ยังไปตักน้ำใส่ตุ่มที่เต็มอยู่จนล้นแล้วล้นอีกโดยไม่เหลียวแลจะตักใส่ตุ่มที่ว่างๆนั่นเลยพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าในอนาคต เมื่อศาสนาเสื่อมคนเป็นใหญ่หรือมีอำนาจจะเบียดเบียนหรือเอาเปรียบผู้ด้อยกว่าคนที่รวยอยู่แล้วก็จะมีคนจนหารายได้ไปส่งเสริมให้รวยยิ่งขึ้นดังฝูงชนที่ต้องตักน้ำใส่ตุ่มใหญ่ที่เต็มอยู่แล้วจนล้นส่วนตุ่มน้ำที่ว่างอยู่กลับไม่ไปใส่น้ำ ทรงฝันเห็นสะแห่งหนึ่งมีบัวนาณาชนิดขึ้นอยู่เต็มและมีท่าขึ้นลงโดยรอบสัตว์ต่างๆก็พากันดื่มน้ำในสะแต่แทนที่น้ำบริเวณที่สัตว์หยียบย่อาจะขุนกลับใสสะอาดส่วนน้ำที่อยู่ลึกกลางสะที่สัตว์ไม่ได้ไปดื่มหรือหยียบย่อาแทนที่จะใสกลับขุนค้คนพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าต่อไปเมื่อคนมีอำนาจไม่ตั้งอยู่ในธรรม ขาดเมตตาคอยใช้อำนาจรีดนาทาเร้นหรือกินสินบนชาวบ้านชาวเมืองก็จะหนีไปอยู่ตามชายแดนหรือที่อื่นๆทำให้ที่นั้นๆทำให้ที่นั้นๆมีคนพากันไปอยู่มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเหมือนน้ำร,บรอบรอบสะที่ไซส่วนเมืองหลวงกลับว่างเปล่าเหมือนกลางสะที่ขุนมัวสิบ ทรงฝันว่าเห็นข้าวที่คนหุงในหม้อใบเดียวกันสุกไม่เท่ากันโดยแบ่งออกเป็นสามส่วนคือข้าวแฉะข้าวดิบและข้าวสุกดี พระพุทธองค์ก็ได้ทรงทํานายว่าในอนาคตเมื่อคนทั้งหลายไม่อยู่ในศีลในธรรมกันมากขึ้นก็จะทําให้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลหรือตกไม่ทั่วถึงทําให้การเพราะปลูกบางแห่งได้ผลบางแห่งก็ไม่ได้ผลเช่นเดียวกันกับข้าวที่สุกบ้างดิบบ้างและแฉะบ้าง11 ทรงฝันว่ามีคนนำแก่นจันท์ที่มีราคาแพงไปแลกกับเปลียงเนา่าเปลียงมีสามความหมายคือนมสัมผัสน้ำแล้วเจียวให้แตกมัน 2. น้ำมันจากไขข้อวัวและ 3. เมาาวันเปลียงแต่ในที่นี้น่าจะหมายถึงเทวันเปลียงเทียบกับแก่นจันที่เป็นไม้เหมือนกันมากกว่าสองความหมายแรก พระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าการภายหน้าพระพิสุที่เห็นแก่ได้ทั้งหลายแทนที่จะนำธรรมะที่พระพุทธองค์สอนไปสอนสั่งให้คนหลุดพ้นจากความทุกข์และความโลภกลับใช้เป็นเครื่องมือเพื่อหากินหาปัจจัยบริจาคเข้าตัวเองเหมือนเอาแก่นจันทร์หรือธรรมะคำสอนที่ดีไปแลกเอาเทาวันเนา่าหรือลาบอามิตรที่ได้รับมา ซึ่งไม่จีรังและไม่ช่วยให้พ้นทุกข์จริงๆได้ 12. ทรงฝันเห็นกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้พระพุทธองค์ทรงทำนายว่าต่อไปคำพูดของคนที่ไม่ควรจะได้รับความเชื่อถือกลับจะได้รับความเชื่อถือโดยเปรียบถ้อยคำของคนที่ไม่น่าเชื่อถือว่ามีน้ำหนักเบาเหมือนกับผลน้ำเต้าซึ่งปกติจะลอยน้ำ แต่เมื่อคนเชื่อว่าคำพูดเหล่านั้นมีน้ำหนักหรือหนักแน่นจึงเปรียบคำพูดนั้นว่ามีน้ำหนักราวกับน้ำเต้าที่จมน้ำได้ 13. ทรงฝันว่าศิลาแท่งทึบขนาดเรือนลอยน้ำได้เหมือนเรือพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทำนายว่าถ้อยคำของคนที่ควรได้รับการเชื่อถือซึ่งหนักแน่นมีน้ำหนัก เรียบประดุดดังแท่งศิลากลับไม่ได้รับความเชื่อถือหรือกลายเป็นถ้อยคําที่ไม่มีน้ําหนักเหมือนเรือที่ลอยได้ข้อนี้ตรงกันข้ามกับข้อที่แล้วก็คือคนหันไปเชื่อคำพูดของคนที่ไม่ควรเชื่อถือเหมือนสิ่งที่ควรลอยกลับจมสิ่งที่ควรจมกับลอย14 ทรงฝันว่าทรงเห็นฝูงเขียดตัวเล็กๆวิ่งไล่กวดงูเห่าตัวใหญ่และกัดเนื้องูเห่าขาดเหมือนกัดก้านบัวแล้วกืนกินเข้าไปพระพุทธองค์ก็ได้ทรงทํานายว่าเมื่อมนุษย์ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกิเลสราคะสามีจะตกอยู่ในอำนาจของเมียเด็กและจะถูกดุด่าว่ากล่าวเช่นเดียวกับคนรับใช้เหมือนกันกับเขียดตัวเล็กๆแต่กลับกินงูได้ สิทรงฝันว่าฝูงพญาหงทองที่มีขนเป็นทองถูกแวดล้อมด้วยกาพระพุทธองค์ทรงทำนายว่าในอนาคตผู้มีตระกูลต้องไปเที่ยวประจบและสวามิภักดิต่อผู้ที่ไม่มีตระกูลเหมือนหงทองแวดล้อมด้วยกาและ16ทรงฝันว่าฝูงแกะพากันไล่กวดฝูงเสือเหลืองและกัดกินทำให้เสืออื่นๆสะดุ้งกลัว จนต้องหนีไปแอบซ่อนตัวจากฝูงแกะพระพุทธองค์ทรงทํานายว่าต่อไปภายหน้าคนชั่วหรือคนที่ไม่ดีจะเรืองอำนาจและใช้อำนาจไม่เป็นธรรมทาให้คนดีถูกทําร้ายหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมต้องหลบนี้ซ่อนตัวจากภัยร้ายเหล่านี้เหมือนเสือซ่อนตัวจากแกะ เมื่อพิจารณาความฝันจะเห็นว่าหลายข้อในความฝันเป็นสิ่งที่ผิดไปจากธรรมชาติเช่นแม่โคกินนมลูกโคม้าสองปากเขียดกินงูและแกะกินเสือเป็นต้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนมีในอันไปสู่พุทธธรรมนายทั้งสิน้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าพระเจ้าประเสธิทโกศลกษัตริย์ในสมัยพุทธกาลทำไมฝันได้ไกลไปถึงอนาคต อันไม่เกี่ยวข้องกับพระองค์ได้ถึงเพียงนี้ผู้เขียนเชื่อว่าคงเป็นเพราะเทวดาดนใจให้พระองค์ฝันแปลกประหลาดเพื่อพระบรมศาสดาจะได้ฝากพุทธธรรมนายเป็นคํายาากรออมตะเอาไว้เป็นเครื่องเตือนสติให้มนุษย์โลกได้ตระหนัก และระมัดระวังภัยพิบัติอานับประการที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าและหลังจากที่พระพุทธองค์ดับขันปริินิพานไปแล้วเพราะคงเล็งเห็นด้วยสัญญาณวิเศษแล้วว่านับวันคนเราก็จะยิ่งห่างไกลจากหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์จนเป็นเหตุให้มนุษย์มุ่งทำลายเอารัดเอาเปรียบทั้งเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองและสิ่งแวดล้อมรอบตัว เพื่อกอบโกยไปบำรุงบำเรอกิเลสแห่งตนโดยขาดความรักความเมตตาต่อกันจึงทำให้คนเห็นแก่ตัวและมีผลให้สภาพแวดล้อมธรรมชาติแปรปรวนไปหมดขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก google.co.th